สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีพี่อมรศิลป์ ด้วยนะครับผม รอดรอดจ้า <laughs> แป๊บหนึ่งครับ แชร์ไลฟ์ก่อน มีข้าวไรเบอรี่ไหมครับมีครับทักแชทเพจได้เลยนะครับสนใจข้าวแบบไหนทักแชทเพจได้เลยนะครับมีข้าวไรเบอรี่ข้าวกล้องข้าวหอมมะลินะครับตอนนี้นะครับมี3อย่างเลยนะครับหรือว่าใครอยากได้ผสมก็ได้นะครับมีเดี๋ยวทำให้ได้ครับ แป๊บหนึ่งขออนุญาตแชร์ไลฟ์ก่อนนะครับ โอเคมาพร้อม ข้าวหอมอร่อยมากนี่ทุกคนอันนี้จะเป็นถุงเล็กนะครับเป็นอันนี้เป็นข้าวกล้องนะครับข้าวกล้องอันนี้1กิโลนะครับส่วนอันนี้จะเป็นข้าว หอมมะลิครับเป็นข้าวใหม่นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับทักไปสอบถามแอดมินได้เลยนะครับเรามีแอดมินตอบอยู่นะครับ ต่อค่าธรรมเนียมโหดมากใช่ครับผมก็เลยแบบโหดไปปะวะ ก็ ทางเพจจะแบบขายแบบได้กำไรกว่าอย่างเงี้ย ข้าวหอมมะลิปีนี้ มีไหมคะมีนะครับมีครับ คุณตั้ม มีครับมีแล้วก็สบู่ออเรนจ์นะครับก็มีเหมือนกันนะครับตัวนี้อันนี้เป็นกล้องสดนะทุกคนแต่ก่อนผมไม่กล้ามาไลฟ์กล้องสดเลยเพราะว่าแบบไม่มั่นใจในตัวเองเนาะเพราะแบบหน้าเราไม่ได้ดีขนาดนั้นเลย แต่ว่าสบู่ออเรนจ์อ่ะคุ้มนะครับตัวนี้ถ้าใครได้ไปอ่ะตัวนี้เขาจะทำให้ผิวกระจ่างใสด้วยเรียบเนียนมีออร่าแล้วเราจะแถมถุงตีฟองไปให้ด้วยนะครับทุกคนเนี่ยทุกคนดูดิแต่ก่อนอ่ะผิวคล้ำดำแดดมากแต่ว่ามันขาวได้นะครับแค่ทุกคนต้องดูแลตัวเองตัวนี้แบบใส่สารสกัดเยอะมากนะตัวนี้ใส่ไปทั้ง kojic acid วิตามิน B3 วิตามิน B5 แล้วก็วิตามิน C ส้มแล้วก็น้ำผึ้งด้วยนะครับตัวนี้ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายนะครับตัวนี้ตกก้อนละ99 บาทสนใจทักแชทเพจได้เลยนะครับนี่น่าใช้มาก กล้องสดเลย กล้องสด no filter เห็นปะ ไม่มีสักนิดเลย แสงดีด้วย กดตะกร้าได้เลยนะครับเม้นได้นะครับเม้นคุยกันได้นะครับจอยๆไป มีข้าวนะครับข้าวหอมมะลิข้าวไรเบอรี่ข้าวกล้องมีหมดทุกอย่างเลยนะครับสนใจทักแชทเพจได้เลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับแต่มันจะ delay นิดหนึ่งช้าๆนิดหนึ่ง มันจะ delay นิดหนึ่งนะครับ สนใจกดสนใจทักราคาอุ้ยขอบคุณมากครับพี่ อารัญญาพี่อารัญญาขอบคุณนะครับ มีหมดเลยครับข้าวสบู่ เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวเราก็จะกลับมาขายหมูแล้วครับแต่ว่าอาจจะเป็นท้ายปีท้ายเดือนมกราครับประมาณปลายมกรา20ก้อนค่าส่งยังไงลูกอู้ พี่ขนองจะเอา20ก้อนเลยเหรอครับ เดี๋ยวผมคิดก่อน20 ผมเอาค่าส่ง100พอครับ เอาค่าส่ง100 บาท จังหวัดไหนครับพี่ขนอง ไลฟ์ในตอตอด้วยไหมคะ TikTok ก็ไลฟ์อยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะลงคลิปเอาครับ เราจะลงคลิปลงอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ ไม่มีตะกร้า อันนี้ไม่ใช่ TikTok ครับ อันนี้เป็น Facebook นะครับ เป็น Facebook เหมือนเขาหักค่าขนส่งด้วย หักค่าคอมมิชชั่นด้วย หักค่าแอปพลิเคชันด้วย มันก็เลยหมดเยอะครับ มันก็เลยหักเยอะไปหน่อย ใช่ แต่ถ้าอันนี้ปุ๊บเราจะเสียแค่ค่าของแล้วก็ค่าส่งจบเลยประมาณนี้เขาจะไม่หักอะไรเพิ่มแล้ว ก็คือเราขายจากถ้าขายจากแพลตฟอร์มนี้นะครับ จากกทมเหรอครับกทมผมคิดให้90อ่ะ พี่ขนองสนใจไหมครับ เดี๋ยวผมดูก่อนวันนี้ ได้ออเดอร์เยอะไหม ปีใหม่อ่ะครับทุกคนใส่เป็น backpack เดี๋ยวจะทำโปรก่อนปีใหม่ให้นะครับ อู้แดดมาแล้ว ทำโปรก่อนปีใหม่ให้โอ้โหหน้าโคตรฉ่ำ หน้าโคตรฉ่ำเลยทุกคน โดนแดด ทำหมูทอดอีกไหมคะอร่อยมากทำครับปีหน้าผมทำแน่นอน ปีหน้าครับประมาณปีหน้าเดี๋ยวทุกคนแป๊บนึงหาหลบก่อน เฮ้ยกล้องดีอยู่นะ สนใจทักแชทเพจได้เลยนะครับสนใจทักแชทเพจได้เลยนะทุกคนมีแบบมีเยอะเลย <laughs> ข้าวหอมมะลิข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่มีหมดเลยนะครับปีใหม่อ่ะทุกคนสั่งแบบไปให้คนที่แบบ ที่เรา อยากจะให้ได้นะครับหรือไม่ก็เอาไปทำบุญก็ได้นะครับ ค่าส่ง ที่แอป แจกให้ลูกค้า หักกับทางร้านเหรอคะใช่ครับใช่ใช่ หักกับทางเราครับ2 ก้อนกี่บาทคะน้องฟอร์ดเดี๋ยวคิดให้นะครับ ถ้าซื้อจากเฟซอ่ะคือมันคิด ถ้าสมมุติว่าเราซื้อจากเฟซอ่ะมันจะคิดแค่30ครับค่าส่งแต่ถ้าซื้อจาก TikTok อ่ะมันจะคิดเป็นอย่างนี้ครับ137คูณ2นี่มันจะตก274 บาทใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมุติเราซื้อจาก TikTok ใช่ไหมครับเอ้ยซื้อจากเฟซถ้าซื้อจาก TikTok เมื่อกี้ตก270กว่าบาทใช่ไหมครับสั่งเลยไม่ใช่ไหนลูกอู้ พี่ขนองสั่ง20 ก้อนอ่ะ
เลิศมาก
โอ้โหสนใจข้าวไรเบอรี่โอ้โห เฮ้ยขายได้อยู่นะ
เอ อ
99คูณ2ใช่ไหมครับถ้าเป็น2ก้อนใช่ไหมครับแล้วเราก็คิดค่าส่งบวกอีก30เห็นไหมครับจะตก228แต่ถ้าสมมุติว่าซื้อจาก TikTok ตกไป270กว่าบาทเลยนะครับคือแบบโอ้โหเยอะอยู่นะห่างกันเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวคิดให้ดูเลย
หน้าใสมากพี่
137คูณ2เนี่ย274อ่ะ ห่างกันไปแบบเกือบร้อยอ่ะ50กว่าบาทอ่ะ50กว่าบาทอ่ะครึ่งร้อยอ่ะทุกคน สั่งเลยทักแชทเพจได้เลยนะครับทักแชทเพจได้เลยนะครับตอนนี้มีสบู่นะครับมีข้าว สนใจถ้าจะสั่งรวมกันก็สั่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะแยกให้ แยกออเดอร์ให้นะครับหมายถึงว่าเดี๋ยวให้แอดมินจัดการให้นะครับ ทางนี้ทางบุรีรัมย์เราจะ ขายส่งสบู่นะครับส่วนทาง พัพชัยสบู่ใช้ดีหรือเปล่าอ่ะสำหรับคนที่ ซื้อสบู่ไปแล้วทุกคน มีความเห็นว่ายังไงครับสบู่ผมโอเคไหมเดี๋ยวให้คนที่ซื้อไปบอกนะครับว่าใช้ดีไหมเราจะแบบ ให้ลูกค้าที่ซื้อไปรีวิว จากเม้นต์นี้นะครับว่าใช้ดีหรือเปล่าเพราะว่าน่าจะมีคน ที่อยู่ในไลน์นี้ได้ไปเยอะอยู่นะครับ บอกเลยว่าใช้ดีมากจริงๆนะครับทุกคนใช้ดีมาก สั่ง ช่องไลฟ์นี้ เปล่าถูก ใช่ครับใช่ครับในไลฟ์นี้เลยครับแม่ พี่ขนองทักแชทเพจนี้ไปได้เลยนะครับ ทักแชทเพจนี้ไปได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีแอดมินรับออเดอร์ให้นะ ใช้ดีมากๆค่ะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับใช้ดีใช้ดีจริงๆครับเขาจะช่วยในเรื่องแบบ ไอ้ลดจุดด่างดำด้วยนะครับรอยดำรอยแดงอะไรอย่างเงี้ยมันจะช่วยทำให้จางลงได้ใช้ดีมากผิวนุ่มกระจ่างใสใช่แล้วทีเนี้ย แต่ว่ามันหมดเร็วนิดหนึ่งนะทุกคนถ้าใช้กับถุงตีฟองต้องยอมรับเลยเพราะว่าของดีส่วนมากมันจะหมดเร็วนี่เห็นไหมล่ะใช้ดีมากค่ะขอบคุณมากครับ ผิวกระจ่างใส ใช่ตัวนี้มันจะดีมากอันนี้มึงทำอะไรไลฟ์เหรอ
ถ่ายคลิปให้
อ๋อโอเค ใช้ดีใช้ดีใช่ครับแล้วใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายเลยนะครับเป็นสูตรอ่อนโยนนะครับตัวนี้แต่ว่าเขาใส่พวกวิตามินซีน้ำผึ้งหรือว่าส้มไปนะครับมันจะช่วยให้ผิวกระจ่างใสใช้ดีมากค่ะหมดไป3ก้อนแล้ว
เออ
ใช้ดีค่ะ โอ้ขอบคุณมากครับได้รับสบู่แล้วค่ะแต่ยังไม่ได้ลองใช้เลยทุกคนใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายนะครับตัวนี้เราทำถูกหลักทุกอย่างนะครับมีอย.มีอะไรครบทุกอย่างโรงงานมีคุณภาพโรงงานดังด้วยนะครับ
เออ
ผิวกระจ่างใสขึ้นค่ะขอบคุณมากครับ ทักแชทเพจได้เลยนะครับทุกคนทักแชทเพจได้เลยนะครับ ผิวกระจ่างใสขึ้นเนี่ยเห็นไหมล่ะ มันหักเยอะครับ TikTok มันหักเยอะถ้าเราซื้อตรงนี้ได้อะหรือว่าเราขายในแพลตฟอร์มตรงนี้ได้อะมันจะ ลดอะไรหลายๆอย่างเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวลูกค้าด้วยที่ได้ไปในราคาถูกหรือว่าผมด้วยก็จะได้แบบกำไรดีขึ้นด้วย ตอนที่ขายวันแรกอะทุกคนเชื่อไหมไอ้ขายได้ประมาณเกือบแสนอะก็คือหักไปเยอะมากเลยนะครับหักไปตั้งหลายหมื่นสั่งเลยลูกเดี๋ยวแม่โอนบัญชีให้ แม่ทักมาทางเพจหรือยังครับเดี๋ยวฟอร์ดดูก่อนนะ แม่ขนองทักมาทางเพจได้ไหมครับแม่ขนอง นี่ครับ แทนลองกดเข้าไปในเพจกูดูให้หน่อยดีว่าแบบ ขึ้นมันจะขึ้นทักแชทอ่ะ ใช้ดีค่ะพี่ใช้ไป2ก้อนแล้วลดจุดด่างดำใบหน้า ใช้ได้ดีจริงใช่ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งอะฮะ
มึงกูออกจากเพจแล้ว มึงเอากูออกจากนี้แล้ว
ไม่หมายถึงว่ามึงกดเข้าไปดูในเพจกูให้หน่อยเอาจากเฟซมึงอะกดเข้าไปดูในเพจกูให้หน่อย
เข้าไปดูแชทเหรอ
เข้าไปดูว่าทักยังไง
มึงเอากูเด้งออกไปจากเพจอะ
ไม่ใช่ เข้าไปจากเฟซมึงเสร็จปุ๊บไปส่อง
กูอยู่หน้าเพจกูในหน้าเพจเมื่อกี้
เอามันไม่ขึ้นทักเหรอ มันไม่ขึ้น
ไม่อันนี้กูอยู่หน้าเพจหรือเปล่า
อ๋อว่ะใช่ มันต้องกลับไปหน้าเฟซก่อนแป๊บหนึ่ง นี้แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนรับประกันค่ะเห็นผลจริงขอบคุณมากครับ FORD ฟอร์ดปะกร นี่ทุกคน กดไปตรงหน้านี้ใช่ไหมครับกดไปตรงหน้านี้เสร็จปุ๊บกดส่งข้อความไปเลยครับนี่ ส่งข้อความไปแล้วก็ทักแชทเพจไปเลยนะครับว่าเราสนใจอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับ โอเคไหมครับทุกคน ใช้ไปแล้วค่ะ2ก้อนรอยสิวรอยแผลจางลงขอบคุณมากครับน่ารักมากเห็นไหมล่ะ
เออเลิศมาก
ทักแชทเพจได้เลยนะครับปีหน้าเอาหมูแดดเดียวมาขายกับข้าวนะครับสบู่ยังขายอยู่เหมือนเดิมใช่ครับปีหน้าผมคิดว่าจะทำตอนช่วงปลายเดือน มกราปลายเดือนมกราครับเพราะว่ามกราเนี่ยฟอร์ดจะไปอยู่จันทร์ประมาณเกือบ2อาทิตย์หรือไม่ก็ประมาณอาทิตย์กว่าครับถ้าไม่มีงานที่บุรีรัมย์นะครับ
มกรา
เพราะว่าจะไปตั้งแต่วันที่29 30 31 32เอ้ยไม่ใช่29 30 31 1 2 3 4 5 6 7อุ้ยก็เกือบ2อาทิตย์นะครับไปจันทร์ก็เกือบ2อาทิตย์เลย
อู้น่าใสมาก
แม่ทักแล้วค่ะเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวฟอร์ดจะให้แอดมินรับอุ้ยมาแล้วครับ
เออ
โอ้โหวันนี้เป็นความโชคดี ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่เพราะว่าไหนๆมันทักครั้งนี้แล้ววันนี้เราก็ขายได้อีก20ก้อน
เออ
นี่แม่ขนอง20ก้อนของจริง
เออขอบคุณมากครั
ขอบคุณคร บเดี๋ยวฟัอร์ดให้แอดมินตอบนะครับ
บ
confirm ครับเห็นไหมล่ะพี่แกม
อ่า
confirm ไหมครับพี่แกม โอ้ยคนดูเยอะนะถือว่า100คน130คนเยอะมากเลยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยลองอ่ะ
หยิบหน่อยหยิบหน่อยรีวิวหน่อย
ใครที่ยังไม่เคยลองลองได้นะทุกคนตัวนี้คือดีมากเลยนะครับแถมถุงตีฟองด้วย อะไรนะครับรอแอดสิ้นตอบแอดมินครับแอดมิน <laughs> ขายทางเพจเหรอครับใช่ครับทางเพจก็ขายเหมือนกันครับทางเพจก็ขายจะถูกลงด้วยนะครับถ้าซื้อทางเพจเนี่ยจะตกก้อนละ99บาทแต่ถ้าไปทาง TikTok จะตกก้อนละ137ครับหมูทอดโคตรอร่อยค่ะอุ้ย้
เอ
ต้องกลับมาแล้วปะ
ย เออ
ต้องกลับมาเลยแต่ว่าตอนนี้ยังครับเดี๋ยวไปจันทร์ก่อน เพราะว่าอย่างน้อยเดือนหนึ่งเราต้องเจอกันสักแบบ 2-3 ครั้งนะครับกับพี่แพรรี่ เพราะเดี๋ยวเจ๊เขา ของขาด
โอ้ยคุณประกรณ์ชลายหน้าใสจังอ่ะ เฮ้ย
มึงช็อต feel กูแท้กูกำลังพูดถึงเรื่องเจ๊อยู่ อันนี้นะครับใช้ตัวนี้เลยสบู่ออเรนจ์นะครับแบรนด์หล่อแท้นะครับตัวนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายนะครับเหมาะสำหรับคนที่แบบเป็นรอยสิวอะไรเงี้ยมันจะจางลงนะครับตัวนี้ใช้ได้ผิวแพ้ง่ายใช้ได้กดตะกร้าเลยครับหรือไม่ก็ทัก่แชทเพจได้เลยนะครับ
นี นี่แสงดีมาก
เนาะ
เป็นธรรมชาติ
เมื่อวานก็มาถ่ายคลิปตรงนี้แหละ
ครั้งนะครับกับพี่แพรรี่
เฮ้ย
เพราะเดี๋ยวเจ๊เขา
เอามึงเอาไปลงช่องนะ
อ่า
เดี๋ยวจะให้นี่
ได้
สบู่ใช้ดีมากครับขาวขึ้นมากเห็นไหมล่ะ
เออ
พี่บูม โอ้
โอ้นี่คือ
โอ้แล้ว
โอ้ขอบคุณครั
โห
บ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับแม่ขนอง โหแม่ขนองโอนแล้วอ่ะ
เลิศมากครับแม่
ได้รับสบู่แล้วนะคะขอบคุณมากครับทุกคนปีใหม่อ่ะสั่งไปแจกได้นะครับหรือว่าสั่งไปทำบุญก็ได้เนี่ยแล้วก็ ปีใหม่แม่ฟอก็เพิ่งเอฟไปเมื่อวาน10ก้อนนะครับเพราะว่าจะเอาไปทำบุญด้วยทุกคน ทำบุญกับอะไรที่มัน ของหอมเครื่องหอมอ่ะเกิดมาชาติหน้าน่ะทุกคนไม่ต้องบอกเลยไม่ต้องพูดถึงเลยเกิดมาตั้งแต่คลอดแม่ตั้งแต่ออกจากท้อง <laughs> กินหอมเลยจริงๆลองจริงๆนะครับแล้วก็อย่าลืมทำบุญกับน้ำเปล่าด้วยนะครับ สบู่น้ำเปล่าอะไรอย่างนี้ดีเลยครับ ทำบุญนะครับ แม่โอนแล้วครับลูกชายขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขออีกรอบได้ไหมเมื่อกี้กูพูดอันนี้ไป
อ่าได้ละ เอาไป one
ผู้สูงวัยก็ใช้ได้นะคะผิวนุ่มมากจริงๆครับจะทำให้ผิวแบบตึงได้ที่มันแบบอันเนี้ยมันจะทำให้ตึงได้
one two three
นี่นะครับทุกคนสบู่ออเรนจ์นะครับแบรนด์หล่อแท้นะครับสนใจกดตะกร้าได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสเรียบเนียนดูมีออร่านะครับส่วนผสมเขาใส่ไว้หลายอย่างมากเลยครับ kojic acid วิตามินซีวิตามิน B3 วิตามิน B5 ส้มแล้วก็น้ำผึ้งนะครับสนใจกดตะกร้าได้เลยนะครับ
อุ้ยดีดีดี ดี
จริงไหม
มึงดูอ่ะ
สบู่ออเรนจ์นะครับแบรนด์หล่อแท้นะครับสนใจกดตะกร้าได้เลยแสงโคตรดีอ่ะ
ใช่
ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสเรียบเนียนไม่ต้องแต่งเลยเนาะ
เลิศมาก
เดี๋ยวส่งเดี๋ยวให้
อ่ะ
เข้าไปดูแล แม่ขอรูปลูกชายได้ครับเดี๋ยวใส่อย่าลืมใส่รูปไว้นะ20 ก้อน
แม่น้องเหรอ
แม่ขนอง20ก้อน
ได้
เดี๋ยวจัดให้เลยครับขอบคุณมากครับ สุดยอดเลย นี่ทุกคนอันนี้เป็นข้าวกล้องหอมมะลิเอ้ยข้าวกล้องใช่อันนี้เป็นข้าวกล้องหอมมะลินะครับใครสนใจนะครับอยากได้ข้าวกล้องไปทำบุญหรือว่าสั่งไปทานดูได้นะครับบอกเลยว่าที่บ้านของเราเนี่ยทำธุรกิจเรื่องข้าวอยู่แล้วที่บ้านฟอร์ดเป็นทำธุรกิจเรื่องข้าวอยู่แล้วใช่ไหมครับฟอร์ดก็เลยรู้สึกว่าทำไมไม่เอาสินค้าที่แบบบ้านเราอ่ะทำอยู่แล้วเอามาขายเสร็จปุ๊บฟอร์ดก็เลยลองเอามาขายดูก็คือผลตอบรับดีนะครับเพราะว่าคนที่สั่งไปแล้วอ่ะพอหมดปุ๊บเขาก็กลับมาสั่งอีกรอบนึงถามว่าราคามันแรงไหมฟอร์ดก็ต้องตอบเลยนะว่าแรงเพราะว่าถ้ารวมถึงต้นทุนรวมอะไรเงี้ยผมก็ต้องขายราคาประมาณนี้นะครับทุกคนค่าหอมมะลินี่ค่าสติกเกอร์ค่าอะไรเงี้ยค่ากล่องทุกคน สนใจทักแชทเพจได้เลยนะครับเรามีติดตามฟอร์ดตั้งแต่คบกับพี่แพรรี่จนกลับมาคบกันใหม่อีกรอบรู้เลยว่าฟอร์ดคนเดียวที่จริงใจกับแพรรี่เห็นไหมล่ะเห็นไหมถูกดีไหมล่ะครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่5 กิโลอุ้ยขอบคุณครับ โอ้ยก่อนปีใหม่ได้แบบเฮงๆปังๆนะครับพรุ่งนี้ผมเดินทางแล้วนะครับ 11 โมงนะครับจะไป กรุงเทพนะครับ นี่ ข้าวหอมมะลิอันนี้เป็นข้าวหอมมะลินะครับนี่ ดูนะครับดูเม็ดเขา โหดมาก เม็ดเขา ขอไข่หนึ่ง ถ้าใครอยากได้อันนี้นะครับกดขอไข่หนึ่งแต่ถ้าอยากได้ถุงใหญ่กดขอไข่ห้ามาเลยครับ กดขอไข่ห้าได้เลยหรือไม่ก็ทักแชทเพจดีกว่าง่ายกว่าได้คุยด้วยเผื่อคนแบบไม่รู้อะไรเงี้ย นี่ ตัวนี้เป็นข้าวกล้องนะครับข้าวกล้องก็จะแบบต้องใส่น้ำเยอะหน่อย ข้าวหอมหุงแล้วขึ้นหม้อกินอร่อยค่ะอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ฟังออกอยู่นะนี่ส่วนอันนี้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดในตอนนี้ในร้านนะครับสำหรับข้าวนะครับคือข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ คนที่แบบ สุขภาพไม่ค่อยดีอ่ะตัวนี้กินได้นะครับช่วยเรื่องสุขภาพด้วย <laughs> คือนามสกุลจริงๆครับคือนามสกุลพอจริงๆไม่ต้องแปลกใจนะว่านามสกุลหล่อแท้กูจะแบบปลอมอะไรอย่างเงี้ยเปล่าของจริงนะครับ ถามจากลูกค้าที่เคยสั่งทางร้านเราได้เลยนะครับคือนามสกุลจริงๆนะครับพี่ คือทุกคนไม่มั่นใจว่าเอ้ยใช่เพจจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยกลัวเป็นของปลอมเพราะว่านามสกุลหล่อแท้ แล้วคนก็จะคิดว่าคนบ้าอะไรนามสกุลหล่อแท้คือมันมีจริงๆนะครับคือจริงๆก็นี่แหละนามสกุลหล่อแท้จริงๆคนขายได้ใช้สบู่คนขายได้ใช้ด้วยไหมครับใช้ครับอยู่ในห้องน้ำอยากดูไหม ว่าเหลือเท่าไหร่แล้ว ต้องส่งที่อยู่อีกรอบไหมลูกส่งกันไว้ดีกว่าครับแม่เพราะว่าทางแอปฟ้าเนี่ยฟอร์จะให้แอดมินเป็นคนรับไว้นะครับ เดี๋ยวจะใช้ให้ดูนะทุกคนเดี๋ยวใช้ให้ดูอ่ะอันนี้พี่แทน มาเดี๋ยวมาไลฟ์ให้หน่อยแป๊บนึง มีปลายทางไหมลูกอย่าลืม